ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่องรักไทยสมุนไพรก็เหมือนเดิมนะคะค่ะ พาคุณผู้ชมมารู้จักกับพืชชนิดหนึ่งนะคะ ค่ะนั่นก็คือต้นไชยานะคะ ต้นไชยาหรือบางที่ก็เรียกว่าต้นมะละกอกินใบนะคะ หรือบางที่ก็เรียกว่า คะน้าเม็กซิกันนะคะ เป็นไม้พุ่มค่ะ ใบสีเขียวใบ ลักษณะใบจะคล้ายๆกับใบมะละกอนะคะ มีความสูง ของต้นจากพื้นดินนะคะ สูงก็ประมาณ 1-3 เมตรนะคะ บางต้นสูงได้ถึง 6 เมตรนะคะ ต้นไชยาเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ มีทั้งโปรตีนวิตามิน แคลเซียม โพแทสเซียม แล้วก็ธาตุเหล็กนะคะ คุณค่าทางอาหารสูงกว่าผักโขม ถึง 2 เท่านะคะ โดยเฉพาะมีแคลเซียม 421 มิลลิกรัม นะคะ มากกว่าผักทั่วๆไปนะคะ เพราะนั้นคนที่ รับประทานมังสวิรัติหรือเจนะคะ ก็จะนิยมนำผักนี้มารับประทานนะคะ ค่ะ ใช้แทนผงชูรสได้ บางที่ก็เลยเรียกว่า ต้นผงชูรสนะคะ สรรพคุณทางยานะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยในการหมุนเวียนโลหิต ช่วยย่อยอาหารนะคะ บำรุงสายตานะคะ รักษาโรคหืดหอบ ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ บรรเทาริดสีดวงทวาร นะคะ ที่เรียกว่าต้นผงชูรสก็เพราะว่า สามารถเอามาตากแห้งป่นใช้แทนผงชูรสได้นะคะ ในกรณีคนป่วยนะคะที่เป็นโรคไตนะคะ รับประทานผงชูรสไม่ได้ก็ ใช้ ใบของต้นไชยา แทนนะคะ ใส่ลงไปในอาหารก็จะทำให้อาหารมีรสชาติกลมกล่อมนะคะ ทำให้โซเดียมในร่างกายลดลง ค่าของไตก็จะดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของต้นไชยาค่ะ ค่ะ พบเห็นทั่วไปค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับได้นะคะ ค่ะ นี่คือต้นไชยานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ